สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ นะครับวันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ถือว่าจัดอยู่ในรถยอดฮิตนะครับอีกหนึ่งคันเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะครับปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่งนะครับหรือประเภทแบบ พี พี วี นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Fortuner คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับรถคันนี้เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดและที่สำคัญนะครับก็นะครับเลขไมล์ถือว่าน้อยด้วยนะครับสภาพภายในนี้สวยกิ๊บเลยนะครับสนใจยังไงนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ ของเรานะครับจะพาไปยนต์โฉมหน้าเจ้า Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง คันนี้กันว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างตัวนี้เป็นปี สิบแปด แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวออปชันที่เพิ่มมานอกเหนือจากปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับชุดกระจังหน้าก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับถูกออกแบบมาให้เป็นแบบกระจังหน้าแบบสามชั้นแบบโครเมียม นะครับยาวตัดรับไปถึงตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับแบบ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้านะครับถัดลงมาที่ในส่วนตัวชุดกันชนหน้านะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าพร้อมกับในส่วนของตัวชุดนะครับคิ้วขอบนะครับจะเป็นโครเมียม นะครับตัดรับกันมาก แล้วก็ในส่วนของตัวชุดด้านข้างนะครับล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอย นะครับขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงานและที่สำคัญตัวนี้นะครับก็ถือว่ายางดีเลยเป็นยางนะครับ Bridgestone และที่สำคัญได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับภายในช่วงล่างซุ้มล้อดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับอ่าข้อแตกต่างแล้วนะครับบันไดข้างตัวนี้เป็นปี สิบแปด แท้บันไดข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือสีเทานั่นเองนะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเช่นเดียวกันกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแล้วก็มือเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานนะครับมือเปิดประตูด้านหน้านะครับก็มาพร้อมระบบนะครับ Smart Entry นะครับหรือระบบ Keyless Go นั่นเองนะครับก็สามารถล็อกรถนะครับปลดล็อกรถนะครับผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับอ่า ระบบเบรกช่วงล่างนะครับหน้าดิสหลังดิสแล้วนะครับตัวนี้เป็นปีสิบแปดนะครับจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับอ่าเถิบมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของตัวชุดเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็กระจกหลังก็จะมาพร้อมกับตัวนะครับระบบไล่ฝ้านะครับการปัดน้ำฝนนะครับตัวคิ้วฝาท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Fortuner นะครับเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับถือว่าดูสวยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนี้นะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Light Guiding นะครับแล้วก็ที่สำคัญกล้องหลังนะครับเราก็มีให้ครบนะครับอันนี้เดิมๆติดตั้งจากโรงงานนะครับ อ่า ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่ถือว่าคันนี้จัดว่าสวยเลยนะครับดูดิครับ ให้ดูซุ้มลงซุ้มล้อเห็นไหมฮะฝั่งนู้นเป็นยังไงฝั่งนี้ก็เลี่ยมเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับอ่ายางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กัน นะครับตามผมมาเลยครับ ก็ใครนะครับที่สนใจอยากจะออกรถนะครับในช่วงนี้กับทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตของเรานะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับฟังดีๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสด นะครับหรือจัดไฟแนนซ์นะครับของเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ นะครับให้หนึ่งปีนะครับพร้อมกับมีบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับให้สามปีเต็มเลยอ่าแล้วก็ยังคงมีของแถมมากมายไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับอ่ะแล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับสนใจไงลองแวะเวียนเข้ามาคุยดูได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้อ่ะต่อมาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Fortuner นะครับตัวนี้ย้ำอีกทีเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับก็คือเป็นตัว วี เอ็น Turbo Intercooler นั่นเองนะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับนิวตันเมตรนะครับอ่าที่ประมาณ สองพัน รอบนะครับต้องบอกว่าถือว่าแรงเหมือนกันเลยนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับอัตโนมัติแบบหกสปีดนะครับและดูหน้าตาเขานะครับ น็อตยึดฝากระโปรงหน้าเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับด้านในเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวชุดแก้มสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับอ่า เห็นไหมครับคานหน้าฝั่งด้านขวาก็มีสัญลักษณ์ตัว อาร์ หม้อนงหม้อน้ำ นะครับเดิมหมดนะครับฝั่งซ้ายก็มีสัญลักษณ์โลโก้ L นะครับอ่า ต้องบอกว่าคันนี้ สวยจริงๆนะครับ ดูดิครับ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนยังตึงๆสวยๆอยู่เลยนะครับอ่า คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ตามผมเลยครับ ตัวนี้นะครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะครับ ก็จะถูกตกแต่งด้วยโทนสี เทานะครับ หรือสีครีมตัดกับลายคอนโซลดำนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับอ่า เบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พร้อมกับในส่วนของตัวปุ่มควบคุมในส่วนของตัวชุดแสดงหน้าจอนะครับ ตัว ที เอฟ ที นะครับ ที่บนเรือนไมล์นะครับ พร้อมกับปุ่ม Paddle Shift อ่าบริเวณพวงมาลัยเนี่ยด้านบนก็จะเป็นหุ้มนะครับ ในส่วนของตัวลายไม้ตัดกับหนังนะครับ ดูสวยเลยนะครับ บริเวณฝั่งคอนโซลฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine นะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า ยกเลิกคำสั่งเปิดปิดฝาท้ายนะครับ มีเปิดนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ เถิบมาที่บริเวณในส่วนของตัวชุดนะครับแผงประตูหน้าขวาก็จะมีสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์กระจกออโต้นะครับ ไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ พร้อมปรับเลนนะครับ พร้อมในส่วนของตัวออโต้ล็อกมีให้ครบแล้วที่บริเวณแผงประตูดีครับ หุ้มหนังสีน้ำตาลนะครับ ขีบกับในส่วนของตัว นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ดูสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในกันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรถวิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะครับ รถปีปีนี้ปีสิบรถปี สิบแปด นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ก็เข้าปีที่ สาม แล้ว วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น ต้องบอกว่าถือว่าวิ่งน้อยนะครับอ่าแล้วดูดิครับภายในนะครับ คอนโซลดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับอ่าไม่มีลงไม่มีรอยเลย และที่สำคัญบริเวณคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนช่องลมแอร์นะครับ แล้วก็เถิบมาตรงกลางก็จะเป็นในส่วนตัวช่องนาฬิกานะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากนะครับ เหมือนเดิมดีไซน์เหมือนเดิมหมดนะครับ ต่อมานะครับบริเวณแถบข้างคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะหุ้มหนังสีน้ำตาล พร้อมกับแถบสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ถือว่าดูสวยเลยนะครับ หน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ก็รองรับในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะครับ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ รองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี iPod นะครับ อ่า และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator นะครับ แบบภาพ สาม ดี อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ รองรับนะครับ ระบบนำทางนะครับ แบบภาพ สาม ดี นะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อลิงก์นะครับ กับตัวชุดกล้องถอยนะครับ ตัวนี้อ่าเส้นคมชัดนะครับ ต้องบอกว่าออปชันเขาก็มาดีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงกัน ตัวนี้ระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถเพิ่มเสียง นะครับ หรือลดเสียงนะครับ ผ่านตัวชุด นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับ พูดง่ายว่าใช้งานได้จริงนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Air Auto นะครับ ก็แยกปรับนะครับ อุณหภูมิระหว่างตอนหน้าตอนหลังนะครับ คือพูดง่ายๆว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยดูดีเลย ระบบแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอน เถิบลงมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วที่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ ก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แบบวอลนัทเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำสองช่อง เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ หก สปีด เถิบลงมาก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ แล้วระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ย ปี สิบเจ็ด ลงไป ถ้าผมจำไม่ผิดระบบนะครับ วี เอส วี เอส เอ หรือ วี เอส ซี ตัวนี้เนี่ย จะย้ายมาอยู่ที่บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวา แต่ปี สิบแปด ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม Start Stop Engine หรือระบบ วี เอส ซี นะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ที่บริเวณคอนโซล ตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่า เถิบมานะครับ ช่อง U-Box กลางนะครับ ก็สามารถวางของใส่ของได้ดูกว้างเลยนะครับ ภายในเนี่ยดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยเบาะนะครับ หนังยังตึงๆนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับ เรียนเชิญเข้ามาดูได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปนี่คือความจริงเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนหลังคาก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ มีไฟเก๋งนะครับ หรือไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อ่า ม่านบังแดดนะครับ เปิดไฟติดนะครับ อ่า ทั้งฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ ติดนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ผ้าหลังคายังสะอาดเอี่ยมเลี่ยมอยู่เลยนะครับ อ่า สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ อ่า บริเวณตรงด้านหน้านะครับ เกือบลืมไปเลยนะครับ ตรงเก๊ะด้านบนก็จะเป็นช่องคูลบ็อกซ์นะครับ เป็นช่องแช่เย็นนะครับ สามารถเปิดช่องลมตรงนี้นะครับ แช่เย็นได้เลยนะครับ อ่า บางท่านคิดว่าเป็นช่องใส่แต่เอกสารอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยรู้ว่าเป็นช่องแช่เย็นด้วย ก็สามารถนะครับใส่นะครับของแช่เย็นได้ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นแรงลมของระบบแอร์เนี่ยเป่าออกมานะครับ อ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันตามผมมาเลยครับ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อน อ่าตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับอ่า ด้านหลังที่นั่งแถวสองนะครับเบาะนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับยังตึงๆสวยๆอยู่เลยนะครับอ่าเบาะแถวสองนะครับแถวสามสามารถแยกปรับพับได้นะครับเบาะแถวสองนะครับแยกปรับพับระหว่างหกสิบ สี่สิบนะครับแถวสามนี่สามารถพับแบบห้าสิบ ห้าสิบได้เลยนะครับ อ่าแล้วดูดิครับพื้นที่ด้านหลังดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับ อ่าบริเวณคอนโซลด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์พร้อมกับช่องเสียบไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้นะครับ แล้วก็นะครับมีในส่วนของตัวนะครับที่พักเท้าแขนนะครับบริเวณตรงเบาะกลางนะครับพร้อมกับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ อ่าแล้วก็มีระบบจุดยึดนะครับที่นั่งเด็กนะครับหรือระบบ ไอโซฟิก นะครับอ่าเรามาดูพับกันนะครับสามารถพับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับขึ้นไปนั่งแถวสาม นะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับก็เหมือนเหมือนนะครับในส่วนของตัวตั้งแต่ปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเหมือนกันหมดนะครับดีไซน์เหมือนกันหมด อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเกือบลืมเลยด้านบนหลังคานะครับก็จะมีนะครับตัวปรับอุณหภูมินะครับหรือตัวปรับแรงลมแอร์แยกออกมาให้นะครับระหว่างตัวด้านหน้ากับตัวด้านหลังแอร์เป็นแอร์หลังคาแล้วนะครับอ่าเย็นทั่วถึงแน่นอน ต่อมาครับ ด้านหลังเลยนะครับ Fortuner ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับอ่านะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเบาะที่นั่งแถวสามก็ยังสามารถปรับพับนะครับห้าสิบ ห้าสิบได้เลยนะครับ อ่า ใช้มือเดียวนะครับเห็นไหมฮะ ยกพับแยกแบบนี้ได้เลยนะครับดูกว้างๆเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปใช้งานนะครับเบาะแถวสามไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถแยกปรับพับ นะครับอย่างที่ผมพับได้เลยนะครับแบบนี้ อ่าและสามารถวางของสัมภาระ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆได้เลยนะครับ อ่า ก็ถ้าสนใจยังไงนะครับก็เชิญแวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรา นะครับก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Fortuner ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ